ชุดหลวงพ่อเชิญโคกทองก็มีตะกรุดทองคำขุนแผนแล้วก็นี่ ไก่หางพวง นี่ศิษย์เอกหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาดูชุดใหญ่กัน มาดูชุดใหญ่กันนะครับที่เช่ามานะวันนี้นะ ที่เช่ามาวันนี้นะอันนี้ไม่ใช่ <coughs> นี่ ชุดนี้ เป็นเป็นชุดนี้เป็นชุดนี้เป็นชุดนี้นะครับ นี่นะนี่นะ เดี๋ยวซูมให้ฟับนี่ นี่เลยชิ้นแรก เดี๋ยวเช็ดก่อน มองไม่ค่อยชัดนี่ ไม่ซูมเลยนี่เป็นไงเป็นไง ดูทองดูทอง รถถังทองรถถัง นี่ ทำใหม่หมื่นแปดได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ยหมื่นแปดทำได้ไหมดูลวดลายงดงามมาก งดงามมากดูดิทองหนาปึ๊กขัดเงาเป็นไงล่ะทองขัดเงา ต้องมีเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับนี่ทองแบบนี้นะ สุดยอดเลยนี่เหรียญดาวเทียมเนื้อนวะสวยด้วยเป็นไงสวยด้วยนี่สวยด้วยแล้วก็มีกรอบทองสี่ห้าใบนะครับสี่ห้าใบเดี๋ยวผมจะ <coughs> แบ่งนะครับแบ่งกรอบทองเป็นบางใบนะเดี๋ยวอันนี้จะเก็บไว้ก่อนนะครับนี่อันนี้เก็บไว้ก่อน นะครับแล้วก็อันนี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เก็บไว้จะแบ่งสามอันนี้เป็นขัดเงานี่นะสวยเลยนี่ขัดเงาแวบๆทองเก้าสิบ นะครับนี่อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนอันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวแบ่งให้นะครับนี่เดี๋ยวแบ่งให้ <coughs> หรือถ้าผมมีของใส่ผมอาจจะไม่แบ่งก็ได้นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนก็แล้วกันชุดนี้ดูก่อนกรอบทองเนี่ยดูก่อนนะครับว่าจะขายหรือเปล่านะชุดนี้นะ เนี่ยชุดเนี้ยจะขายหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะนี่ชุดนี้นะอ่ะ <coughs> อันนี้ซื้อมาโหยลืมบอกเลยนี่ซื้อมาหมื่นปลายหมื่นปลายนะครับหมื่นปลาย สวย เดิมๆนะ นี่แล้วมาชุดนี้ <coughs> ชุดนี้นะครับชุดนี้โอ้โห มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นที่ถลอกไหม มองเห็นไหม นี่บล็อกนิยมด้วยเป็นไงนี่สองขีดดูนี่ดูนี่ดูนี่สองขีดนี่ นี่เลขสองมีขีดเห็นไหมครับเนี่ยใต้เลขสองขีดเขียงไว้นู่นนะนะนี่ มองเห็นไหมมองเห็นไหมว่าอันไหนถลอกบ้าง สุดยอดเลยดำปิดเลย โอ้โหบล็อกนิยมทั้งนั้นนะ <coughs> บล็อกนิยมทั้งนั้นโอ้โหน้ำลายติดคอ <coughs> อ่ะนี่ จบมาอ่ะ โอ้โห สุดยอดสมัยก่อนเหรียญละห้าหกพันซื้อได้ไหมเนี่ย เนี่ยห้าหกพันซื้อได้ไหมผมว่าซื้อไม่ได้นะสมัยก่อนนะตอนนี้น่าเก็บมากนะตอนนี้น่าเก็บมากนะ นี่ โอ้โหจำได้ไหมล่ะจำได้ไหมล่ะอืม นี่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 จำได้ไหม มองเห็นไหมเนี่ยนี่จำได้ไหมที่บอกไว้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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 ฮะเป็นไงนี่มีทั้งหมดห้าองค์ดำปิดทุกองค์นะครับอ่าวันนี้จบมา หกหมื่นกว่านะครับหกหมื่นกว่านะนี่ ใครบอกซื้อไม่จริงส่งรูปมาถูกใจซื้อหมดนะคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะส่วนอันไหนจะแบ่งนะครับผมจะโพสต์ขายอีกทีหนึ่งนะโพสต์แบ่งปันอีกทีหนึ่งนะส่วนอันเนี้ยแบ่งแน่นอนนะนี่ สายเก็บพระสวยไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะ สุดยอดนี่ จี๊ดจ๊าดจัดไป